สวัสดีครับพี่ๆครับพบกับผมช่อง Gx Too นะครับผม วันนี้พิเศษมากๆเลยพี่ผมจะพาทิพวดีขึ้นไปเที่ยวบนจุดชมวิวนะครับแล้วก็จะขอทิพวดีแต่งงานที่จุดชมวิวเลยนะครับทุกคนวันนี้นะ ตอนนี้ทิพวดีก็แต่งตัวอยู่ เอ่อข้างในบ้านนะครับ นะเดี๋ยวเสร็จแล้ว เราจะเร่งเดินทางขึ้นไปยังจุดชมวิวกันนะครับทุกคนนะจะเป็นยังไงก็รอติดตามชมดูกันนะครับทุกคนครับ มาพร้อมลุย สวยยัง สวยยัง <laughs> ไป ทุกคนครับตอนนี้เจอแมวป่ามาจากไหนไม่รู้พี่
แมวอะไรเหรอ
เดี๋ยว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 แมวแม่งตาเหลืองเลยแมวป่าวะครับ เมียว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  เมียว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  มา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  ทุกคนครับแมวผมมาเจอแมวกลางป่าลึกนะครับผม ไม่รู้ว่าแมวจรหรือว่าแมวป่าพี่ถ้าแมวป่าก็แมวป่าหายากอะ แล้วผมสังเกตตาลูกตาเขาตาเหลืองกลึกเลยอะ เมียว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  เมียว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  มันนี่มา มันนี่มาเมียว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  เมียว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  โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่อแล้วนะครับผม นะเมื่อกี้แมวมันเดินเข้าป่าหายไปแล้วผมตามหาไม่เจอแล้วนะครับ ไปต้องไปอีกยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ ไปอีกไกลพอสมควรพี่กว่าจะถึงจุดชมวิวนะครับ
ข้างบนนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
เย็นมาก ยอดป่า นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวจะให้พี่ๆดูจุดที่ผมพาพี่ๆมาถ่ายคลิปกันบ่อยๆนะครับ นี่ ที่พี่ๆเห็นผมอุ๊บ มาถ่ายป่าดิบชื้นบ่อยๆอ่ะ ก็ด้านล่างนู้นนะครับทุกคนครับนะหุบเขาด้านล่างนู่น คลิปป่าดิบชื้นต่างๆที่ผมมาถ่ายนะ ก็ผมลงลงหุบเขาตรงนี้ บางทีก็ไปตรงตีนตีนเขาเลยพี่กลางหุบเขาอ่ะที่มันมีน้ำอ่ะนะครับผม ก็จะเห็นว่าป่าดิบชื้นนะพี่นะตรงนี้ ดู บรรยากาศสวยมากครับ ถ้าหน้านี้เนี่ยไปเข้าป่าดิบชื้นเนี่ย <laughs> อากาศเย็นมากผมบอกเลย นะครับ ไปไปต่อ อะไรอ่ะ
มีต้นกล้วยด้วยนะต้นกล้วย
ใช่ดงกล้วยป่านั่นนะ พี่เห็นปะ นู่นนะดงกล้วยป่านะครับผมตรงนั้นผมก็เคยไปนะ กล้วยป่า ตอนนี้เรามาถึงกันยังจุดชมวิวห้วยคอกหมูแล้วนะครับทุกคนครับ ด้านนี้จะมีร้านค้าด้วยนะร้านค้านี่เจ้าของร้านก็รู้จักกับผมแต่ว่าทีนี้เขาปิดร้าน นะครับไปไหนไม่รู้เจ้าของร้าน ไปเดี๋ยวจะพาพี่ๆขึ้นไปดูวิวด้านบนนะครับ ตรงนี้มีน้องตูบอยู่ตัวหนึ่งพี่ นี่ โอ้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  ไปแล้วไปแล้ว เนี่ย <laughs> สงสัยตัวนี้น่าจะเป็นพยานให้ผม
สอนเนี่ยเขาบอกวางตรงนี้ได้ไหม
ได้ได้ เดี๋ยวพาพี่ๆขึ้นไปดูวิวก่อน ตรงนี้เนี่ย ทำเป็นลางละทำเป็นที่กางเต็นท์ได้นะอืม กางได้หมดเลยนะตรงนี้ก็กางได้ เนาะเดี๋ยวช่วงปีใหม่ก็อาจจะชวน เพื่อนๆพี่สายลมขึ้นมากางเต็นท์กันนะครับ ดูพี่ โอ้โหตรงนู้นนี่คือแบบเห็นหมู่บ้านผมเลยนะดู นู้นหมู่บ้านผมอยู่ข้างในนั่นพี่นั่นน่ะ
ลมเย็นค่ะ
ลมมาตลอดนะครับทุกคนตรงเนี้ย อืม เพราะว่าอยู่บนยอดเขาสูงสุดเลยนะ เนี่ยข้ามแค่ข้ามเขาลงไปลูกเดียว แล้วก็เดินต่อไปหน่อยอ่ะ นี่คือเขตพม่าแล้วนะครับ
อืม
นะครับ แต่ว่ามันยังไม่ใช่เขตพม่าหรอก มันจะเป็นเอ่อพวกกลุ่มกะเหรี่ยงอยู่กันก่อนนะ ถัดจากกลุ่มกะเหรี่ยงลงไปแล้วก็จะกลายเป็นพม่านะครับผม ใช่ กะเหรี่ยงอ่ะส่วนมากมันจะชอบอยู่ติดตะเข็บชายแดนนะพี่นะ อืม บางทีเราถ้าเราลงไปเราอาจจะไปเจอไปจ๊ะเอ๋กับพวกทหาร เค เอ็น ยู ทหารกะเหรี่ยงนะครับ ก็ไม่อยากให้ใครลงไปนะพี่นะ อืม เป็นไงบ้างเธอ
อากาศเย็นมาก
อืม เธอหลับตา หลับตา มีอะไรจะให้ หลับตาก่อน อย่าแอบลืมนะ
อืม
หลับตา
อืม
หลับยัง
อืม
หลับตานะ
อืม อืม
<laughs>
<laughs>
อย่าแอบลืม หลับตาแล้ว <laughs> หลับ หลับไม่สนิทเลย หลับตา เออ หลับไม่สนิทเลย อย่าแอบลืมนะ
อืม
เออ ลืมตาได้แล้ว
<laughs> ทำอะไรอ่ะ สอนทำอะไรอ่ะ สอนทำอะไรอ่ะ
แต่งงานกันนะ
<laughs> สอนทำอะไรอ่ะ <chuckles>
ขอเธอแต่งงานเนี่ยแหละ
อืม
แต่งไหม
อืม
แต่ง โอเค เลี้ยวซ้าย
อืม
ข้างซ้าย โอเค
อื มแล้วพอดีเป๊ะเลย
พอดีเป๊ะเลยเธอต้องมีด้วย
อืม
อืม โอเค
<chuckles> ขอบคุณเค <chuckles>
จบภารกิจขอแฟนแต่งงานนะครับทุกคนครับ
อืม
ก็ ผมกับทิวดีเนี่ย เราคบหากันมาจะกี่ปีแล้วเธอ ฮะ
ดีกว่า
ปีกว่าแล้วนะครับทุกคน ก็อยากจะทำให้มันเป็นทางการนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันมีคำครหาได้ว่า เฮ้ย ยังไม่แต่งงานเลยมาอยู่ด้วยกันได้ยังไง อะไรเงี้ย ก็ เอ่อ แต่ว่าสังคมวัยรุ่นยุคใหม่เนี่ย เขาไม่แต่งงานเขาก็เข้ามาอยู่กินกันได้เลยนะครับทุกคน อืม แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่ผมเนี่ยเขาก็ถือนะ ถ้าแบบยังไม่แต่งงานไม่อะไรเนี่ย จะเข้ามาอยู่กินกันอย่างเงี้ย อืม เขาก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับผม อืมแค่แค่เรารักใครพ่อแม่เราก็รักคนนั้นด้วยนะครับผม ผมรักใครพ่อแม่ผมก็รักคนนั้นด้วย พ่อแม่เธอก็เหมือนกันใช่ไหมถ้าเธอรักใครเขาก็รักด้วย อืม
อือฮึ
แล้วเธอรักเราปะ <laughs> เธอรักเราปะฮะพูดดังๆ <laughs> รักเปล่าฮะ
รัก รักสอนเนาะ
รักรักแค่ไหน
<laughs>
<laughs> รักแค่ไหนเอา <laughs> ฮะรักแค่ไหนเอารักแค่ไหน
ฮะ รักฝุด ๆ
<laughs>
<chuckles>
<coughs> เป็นอะไร
<chuckles> สอนตลก
<laughs> โอ้เสียดายอ่ะพี่วันนี้เออร้านค้าไม่เปิดเนาะถ้าเปิดจะได้ซื้ออะไรมานั่งกินกันหน่อยอืมเสียดาย
อือฮึ
พี่พี่ฟังเสียงลมนะลมมากันตลอดนะครับผมอืมเนาะก็ปีนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างมากๆเลยนะครับนะก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องถ่ายคลิปแล้วก็เอ่อเรื่องครอบครัวนะครับ <coughs> รู้สึกว่าปีนี้ได้ทำหลายอย่างนะหลายสิ่งหลายอย่างที่มันมันก็ได้ชัดเจนขึ้นมานะครับนะทั้งเรื่องงานเรื่องความรักมันก็ชัดเจนขึ้นมาหมดพี่ๆก็ได้เห็นกันในปีนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมอืมก็ผมอยากจะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะมีพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆท่านเลยนะที่สนับสนุนตัวผมจริงๆเลยอ่ะนะในเรื่องที่เอ่อให้งบในการถ่ายคลิปอะไรแบบนี้บ้างนะแล้วก็ให้กำลังใจผมตลอดนะครับไม่ว่าผมจะโดนด่าหรือว่าเจอดราม่าอะไรเนี่ยพี่ๆก็คอยโทรมาคุยกับผมนะครับคอยให้กำลังใจผมตลอดนะอืมก็ไม่ว่าจะที่ผมทำคลิปมาที่อาจจะเจอคอมเมนต์ด่ามั่งอะไรบ้างคอมเมนต์ด่านี่ผมไม่เคยโกรธเลยนะที่พี่ๆเม้นต์กันผมไม่เคยโกรธเลยนะก็เข้าไปอ่านเพื่อที่จะมาปรับปรุงตัวเองนะครับผมนะครับก็ขอบคุณต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆด้วยแหละครับที่คอมเมนต์กันเข้ามานะทั้งติเตียนทั้งด่าแล้วก็ให้กำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์จริงๆพี่ขอบขอบพระคุณนะครับผมอืม <coughs> ขอบคุณพี่ๆที่คอย support ผมแล้วก็ทิพวดีด้วยนะครับนะมีพี่ๆเอ่อให้หลายสิ่งหลายอย่างส่งเสื้อผ้ามาให้ผมใส่ส่งเสื้อผ้าให้ทิพวดีใส่ด้วยนะครับก็ขอบพระคุณจริงๆพี่ขอบพระคุณมากครับอืม ก็โอเคพี่ ภารกิจ ขอแฟนแต่งงานวันนี้ก็สำเร็จนะครับผม อืม ก็ อืม ปีหน้าก็คงจะต้องทำงานหนักกว่าปีนี้นะครับ ปีหน้าเพราะว่าเดี๋ยวเรามีภารกิจจะต้องสร้างบ้านนะ สร้างบ้าน อืม สร้างบ้านเสร็จก็คงจะมีลูกนะครับ <laughs> สองปี สร้างบ้านสองปี เก็บตังค์นะครับ ปีหน้าก็อาจจะเป็นปีที่ผมต้องทำงานหนักมากๆนะครับ ก็ขอให้พี่เพื่อนๆอยู่กับพวกเราไปนานๆนะพี่นะ คอย เอ่อ ให้กำลังใจติเตียนช่อง Gx Too ไปนานๆนะครับผม นะ ก็อาจจะผิดพลาดไปบ้าง ดีบ้างไม่ดีบ้างนะ ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ทำ ทำคลิปมาเนี่ย ดีที่สุดก็ช่อง Gx Too อ่ะ แย่ที่สุดก็ช่อง ช่อง Gx Too อ่ะพี่ นะ มันก็ผสมกันไปนะครับผม <coughs> โอเค เดี๋ยวจะขอลาพี่ๆกันไปละ เดี๋ยวก่อนลาเดี๋ยวจะขอหอมแก้มแฟนสักทีหนึ่ง <laughs> พี่พี่ๆขอกันเข้ามาบอกหอมแก้มแฟนให้ดูหน่อย
โอ้โฮ
<laughs> วันนี้ได้หอมแล้วพี่ <laughs> เธอทำดีๆ ทำดีๆ <coughs> โอเค <laughs> เออ เธอเขินทำไม เธอเขินเราก็เขินตามนะ โอเคปะ <laughs> อย่าอย่าเขิน <laughs> อย่าเขินเลยมา
อืมอืม
หนึ่งสองสาม <laughs> เอาดีๆ เอาดีๆ มา
อืม
<laughs> มาเอาดีๆมา
อืมอืม
หนึ่งสองสาม
อืม
โอเคครับผมพี่ โอเค เดี๋ยวขอปิดคลิปเพียงเท่านี้พี่ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่ นะ บ๊ายบายครับ